ใจเย็นๆ ก็สวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตะกี้มันยังไม่เป็นทางการไง ก็สวัสดีทุกๆคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ รอฉันอยู่ตรงนั้น Kacha Meets You Tour นะฮะ วันนี้มีเพลงมาร้องให้ฟังกันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเพลงเพลงนี้ก่อนเลยคิดว่า ชาวชลบุรีหลายๆคนน่าจะเคยฟังกันแค่ของเลียนแบบ
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการอะไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาก็ปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้อย่างไรก็ยังคงเป็นเขา วันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ Oh yeah เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ อยู่มุมเล็กๆนี้ จะไม่เรียกร้องให้เธอ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาก็ปลอมอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉัน ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงา แม้ฉันรักเธอสักเท่าไร เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพราะความของอย่างฉัน คือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขา ฉันต้องถอยออกไป รู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบว่า เป็นได้แค่ เลียนแบบ เลียนแบบ ของ จริง
ขอบคุณครับ ขอพูดบ้าง ทุกที่เลย ขอขอพูดนิดนึงได้พูดนิดนึงก็ยังดีนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเราเป็นห่วงเส้นเสียงเธอด้วย ถ้าจะ ถ้าจะกรี๊ดดังๆเดี๋ยวจะเหมือนเราจะเส้นเสียงมีปัญหาเหมือนเรา นะฮะก็สวัสดีขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมชื่อ Kacha นนทนันท์นะฮะก็มาจากบ้าน เอ เอฟ ครับวันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมดีๆได้มาเจอแฟนๆชาว ชลบุรีฮิ ชลบุรีเขาฮิกันไม่ได้เหรอ บางทียังอยากจะลองแบบบางบอนฮิ กรุงเทพฮิดูเลย ไม่ได้นะ นะฮะก็สวัสดีทุกๆคนนะเดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไม Kacha ร้องน้อยจังเลยดูเป็นการทารุณกรรมแฟนคลับที่นั่งอยู่ข้างหน้าใช้เขาร้องตลอด เขาไม่เรียกว่าการทารุณกรรม เขาเรียกว่าเป็นการแบ่งกันร้องนะฮะ อีกทางหนึ่งเป็นการที่ผมได้เช็คด้วยว่าเป็นแฟนคลับผมมานานๆเนี่ยร้องเพลงผมได้จริงหรือเปล่า แล้วที่มันดูยากไปกว่านั้นคือร้องได้แล้วร้องถูกคีย์หรือเปล่า เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันผมสังเกตมาหลายๆที่ บางคนเนี่ยจำเนื้อได้แบบแม่นเป๊ะเลย แต่ร้องไม่ตรงคีย์ ถ้ามีเวลาก็จะเอาปั๊บปะดับปั๊บปามาแต่โหนี้ไม่ได้เตรียมมานะฮะสรุปแล้วข้างหน้านี่คือผู้โชคดี ข้างหลัง ข้างหลังบอกป้าก็ไม่รู้เหมือนกันป้าเมื่อยๆป้าก็มานั่งรอ เดี๋ยวหลานมารับป้าก็ไปแล้ว นั่งรอไปก่อนนะฮะกว่าหลานจะมารับอีกนาน อยู่ฟังผมร้องเพลงกันไปก่อนนะครับผม ขออนุญาตทีมงานอยากฟังร้องเพลงหรืออยากฟังพูดมากกว่ากัน อยากฟังพูดจริงเหรอ ขวนขวาย ขวนขวายกว่าจะมาเป็นนักร้องใช้เวลาตั้งหลายปี ใช้เวลาในวงการตั้งแต่เป็น เอ เอฟ ก็สี่ปี อยากเป็นนักร้องมาก ทำเพลงร้องเพลงมา สุดท้ายเพื่อมาฟังพูด ร้องเยอะแล้ว ต่อไปอย่าเพิ่งไปแนะนำมาเลยนักดนตรีไว้แนะนำเพลงท้ายๆไม่คุณก็มีทำไมคุณไม่แนะนำตัวเอง
พี่คุยกับแฟนคลับพี่ไง
ยกมือเป็นไหมบอกพี่ขออนุญาตครับ ขอผมแนะนำตัวหน่อย อย่างนี้แหละนักดนตรีมาใหม่ไง ลูกรักสักพักก็เป็นแบบผมอ่ะนิสัยเดียวๆกัน ไม่งั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะฮะก็มือกีตาร์ชื่อน้องออนนะครับ มือกลอง มือกลองชื่อน้องปิดนะครับผมนักร้องชื่อ Kacha เอาเอางี้จริงเหรอพอเดี๋ยวคนนอกมองเข้ามาจะหาว่าเฮ้ยทำไมคน spoil มันเยอะจังวะไม่ขนาดนั้นพอแล้วเก็บไปพูดช่วงอื่นบ้างเดี๋ยวผมจะไม่มีอะไรพูดฟังเพลงกันต่อไหมเพลงนี้เดินลงไปได้ไหมผมอยากไปหาข้างหลังมากกว่าข้างหน้า ถ้าอยากให้เดินลงไปหาร้องให้ดีร้องให้ดังร้องให้ชัดร้องให้ถูก อย่างน้อยก็จะได้ชื่อว่าเป็นแฟนคลับของ Kacha แล้วร้องเพลงตรงคีย์แล้ววะ เพื่อแบบไปแอบไปติ่งศิลปินคนอื่นแล้วจะได้ร้องเพลงเขาตรงคีย์ได้ หลายๆคนบอกว่าไม่ได้แอบนะก็ไปหาตรงๆเลย ฟังพร้อมๆกันเลยแล้วกัน พูดเยอะไม่ได้ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัว บ่ายสอง หมายถึงเวลามันเลยบ่ายสองมาแล้ว ล้อเล่นซิงเกิลของผมเองฮะชื่อเพลงว่าบ่ายสองเพลงน่ารักน่ารักเพลงนี้ ลองฟังกันดูฮะถ้ายังไม่รีบไปไหน ยืนฟังผมร้องเพลงก่อนได้ นะจ๊ะ
นานานา โอ้นานานา นานานา ก็เธอเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันช่างง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความ คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธออีกที ช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีก เที่ยงคืนยิ่งวัน แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่ รู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ
เยี่ยมมาก
ถ้าหากวันนี้เธอยังไม่สนใจ พรุ่งนี้ก็ขอเริ่มใหม่ จะไม่เปลี่ยนผันไปเพราะว่าใจ ต้องการแค่เธอผู้เดียวอาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความ หมาย คิดถึงเธอในตอนว่า คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธออีกที ช่วงบ่าย ได้แอบ ค่ำลงเอาอ เที่ยงคืนกี่วัน ก็แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่ รู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ นานานา แล้วเธอจะมอง กันบ้าง รู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณฮะ เดินมาเหมือนอาจารย์ตรวจการบ้านนักเรียน รู้สึกยังไงอย่างนั้นเลยเดินมาโอเคแถวนี้ร้องได้แถวนี้ร้องได้ เดินไปตรงนั้นอ้าวป้าเล่นมือถือโอเคไม่เป็นไร ตรงนั้นยังไม่เท่าไหร่ผมแปลกใจตรงนั้นมากกว่า มีมีน้องหลบอยู่หลังเสาคนหนึ่งฮะเก้าอี้ยังว่างนะครับมานั่งได้นะฮะ แล้วผมก็ยังสงสัยเพิ่มอีกว่ายืนตรงนั้นน้องมองเห็นได้ยังไง เพราะดูจากดูจากส่วนสูงน้องแล้วไม่น่าจะพ้นพี่ก็ใช้ใจมอง อะไรนะ ไม่ได้บอกว่าน้องเตี้ยแค่บอกว่าน้องมีส่วนสูงที่น่ารักกระทัดรัดดี
ขนาดพี่ไม่สูงพี่ก็มองเห็นน้องเขาอยู่เลย
ตอนแรกฮะผมก็จะต้องมาคนเดียวมาร้องกับ backing track มากับเปียโนตัวเดียว ก็มีการคุยกับพี่ๆทีมงานว่าเฮ้ยพี่ผมขอเป็นวงอะคูสติกมาเล่นได้ไหม ก็ได้วงอะคูสติกมาเล่นสมใจ แต่ไม่คิดว่าจะมีปากมีเสียงตามมาด้วย เราต้องเจอกับไอ้สองคนหลังนี้อีกประมาณสามจังหวัดด้วยกัน อยู่กับมันไปยาวๆนะฮะก็ เดี๋ยวขอถามก่อนที่นี่มีใครเป็นคนชลบุรีแท้ๆเลยไหมฮะ หนึ่งสองตรงนั้นชลบุรีแท้ๆเลยชลบุรีนี้ พอแล้วเลิกเล่นแล้วมันเล่นได้รอบเดียวชลบุรีแท้ๆชลบุรีแท้ๆชลบุรีแท้ๆ ที่เหลือมาจากไหนบ้างฮะ สมุทรปราการ สมุทรปราการ บางบอน บางบอนบ้านเรา มาไม่ได้คนอื่นมีมาจากที่ไหนกันบ้างฮะ เลยเชียงใหม่ มีมาจากเชียงใหม่ด้วย อีกไม่กี่วันก็จะไปเชียงใหม่แล้วลงมาทำไม อ๋อเดี๋ยวไปอีก นะครับก็พี่น้องชาวชลบุรีเยอะกันอยู่เนาะ ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันวันนี้ <coughs> นะครับผม แต่หลายคนมองเข้ามาก็อาจจะสงสัยแหละว่าเพลงตะกี้ ทำไม Kacha ใช้แฟนคลับร้องเพลงอีกแล้ว ดูเป็นการทารุณเหลือเกิน เพลงบ่ายสองมัน Kacha ต้องร้องเต็มกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธอในตอน
เสียงมันไม่มา เราโทรตามแล้วเสียงบอกว่าเฮ้ยชาตินี้ Kacha ก็ดูแลตัวเองไปก่อนแล้วกันไปรออยู่เชียงใหม่ละ ผมจะได้ไปเจอกันเชียงใหม่ทีเดียวเลย นะฮะ วันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากกันด้วย ชื่อเพลงว่ารอฉันอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่า พี่น้องชาวชลบุรีเคยฟังกันหรือยังครับ ถ้าเคยฟังแล้วขอเสียงโห่ดังๆให้ผมทีครับผม ขอบคุณมากฮะ มันเบากว่าโห่อะโห่ดังกว่าเยอะเลยอ่ะ มี inner กันอ่ะ ก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งนะที่ผมเนี่ย มีโอกาสได้เขียนขึ้นมาเองเราไม่ต้องรีบนะงานยังไม่มารอฟังเพลงใหม่ผมก่อน นะจ๊ะ ก็เป็นเพลงที่มีโอกาสได้ ได้เขียนขึ้นมาเองนะเพลงนี้ก็ ภูมิใจดีใจเต็มใจนำเสนอให้พี่น้องชาวชลบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มา เจอ Kacha ในวันนี้ให้ได้ฟังกันด้วยพร้อมฟังกันหรือยังครับ อ้าวถ้ายังไม่ฟังจะทำอะไรว่ามา พูดคุยอยากพูดเรื่องอะไร คิดมาถ้าไม่คิดจะขึ้นไปร้อง ร้อง อะไรนะ นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่มีใครมีเรื่องคุยผมจะร้องแล้วนะครับ ที่มาของเพลงเพลงนี้ถ้าคนที่เคยฟังมาก่อนแล้ว คำแรกที่มันร้องขึ้นมาเลยก็คือ
มองดาวลอยอยู่บนฟ้าเงาทุกครั้งคราใจกูหวั่นไหว
แต่งได้ในห้องน้ำเลยท่อนนี้ไม่ได้เห็นดาวไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไปเห็นดาวอยู่ท่อนอื่น เราตอนนั้นก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าท่อนแรกตอนนั้นเห็นอะไรรู้แต่ว่าหยิบโทรศัพท์มือถือเข้าไปห้องน้ำ พร้อมกับความครึ้มอกครึ้มใจ ตอนนั้น อยากลองให้ฟังแล้ว พร้อมฟังกันไหม เฮ้ยพวกนี้มันนับขึ้นเลยอ่ะ ก็ถูกแล้วไงก็นับขึ้นมาสิ มามามา มารอฉันอยู่ตรงนั้นนะฝากชาวชลบุรีฟังพร้อมๆกัน
มองดาวลอยอยู่บนฟ้าเงาทุกครั้งคราใจก็หวั่นไหว มองดาวที่อยู่ห่างไกลคอยเตือนหัวใจใกล้กับฉันที่ห่างเธอ ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางไปได้ไหม ถึงแม้มันห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่งหยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ในอนาคตเธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้น ดาวยังไม่ไปไหนแม้ไม่เห็นมันในเวลาเช้า เธอเองสักที่แห่งไหนไม่ว่าทำอะไรไม่เคยหายไปจากใจฉัน ฉันไม่อาจรู้ความคิดถึงมันเดินทางได้ไหมถึงแม้มันยังห่างไกล แต่ยังหวังว่าในสักวัน เราจะได้พบกันในวันหนึ่งหยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม อาจยังไม่รู้ว่าเธอ ในอนาคตเธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้น ใครบอกว่าฉันเพ้อใครบอกว่าฉันรังแต่ฉันเห็นว่าเธอยิ้มรอฉันอยู่ตรงนั้นชัดเจนในความคิดเหมือนเพลงของ และฉันยังคงมีความเชื่อเหมือนบอดี้สแลมว่าลึกกลางใจเมืองหรืออาจสุดของพนาอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ แต่รอฉันเถอะสักวันหนึ่งชะตาจะนำพาฉันไปพบเหมือนกับเพลงของ เราจะได้พบกัน หยุดความคิดถึงที่มันยาวนาน รอฉันอยู่ใช่ไหม ในอ เธอคือใคร รอฉันอยู่ตรงนั้นโอ้ รอฉันหน่อย ที่รัก ขอบคุณครับ